พอเรียนปุ๊บนะคะ จบปุ๊บ เอาไปลงมือทำเลย ภายใน สอง เดือนไอเก็บมาแล้วนะคะหกทรัพย์ค่ะ ก่อนที่จะมาเรียนเนี่ยไอก็ลงทุนอสังหามาอยู่ก่อนแล้วด้วยค่ะ แต่เพียงแต่ว่าไอเนี่ยใช้ statement หรือใช้สลิปพิเศษเนี่ยในการกู้ แต่ซึ่งมันก็จะติดที่ว่าเราก็กู้ได้แค่ สามถึงสี่ ห้องแค่นั้นเอง แล้วหลังจากนั้นเครดิตก็ตันเลยค่ะ แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อค่ะ นั่นเลยเป็นจุดเริ่มต้นให้มาลงเรียน สิ่งที่ทำให้ตัดสินใจมาเรียนเลย สิ่งแรกเลยไอต้องบอกเลยว่าไอมาเรียนเพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ พี่ส้มเนี่ยเขามีประสบการณ์มามากกว่า เก้า ปี มีทรัพย์มากกว่า ห้าสิบ กว่าทรัพย์ เริ่มจากศูนย์ถึงร้อยล้าน ซึ่งมันเป็นผลลัพธ์ที่ไอมองว่าเขาทำได้จริงแล้วเราสามารถที่จะเรียนจากประสบการณ์เขาได้เลย แล้วเอามาลงมือทำค่ะ การถ่ายทอดของพี่ส้มค่ะจะเป็นลักษณะสไตล์ของที่ครูถ่ายทอดให้กับนักเรียน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการเรียนรู้ที่เข้าใจง่ายค่ะ เอาไปลงมือทำได้ทันที แล้วก็เนื้อหาเนี่ยย่อยมาแล้ว ปรับทั้งความรู้และ mindset ของเรา ถ้าเป็นคอร์สอื่นอย่างเงี้ยเขาไม่มีมาสอนนะ ที่แบบว่าเฮ้ยมาปรับ mindset กันก่อน แล้วพร้อมจะไปลงมือทำเพราะอย่างที่บอกค่ะ mindset ในการจะลงทุนอ่ะมันไม่เหมือนกับว่าเราเป็นพนักงานประจำแล้วไปลงทุนได้เลย เราไปลงทุนเราต้องมี mindset mindset แบบนักลงทุนแบบไอก่อนนะคะไม่ใช่ที่จะแบบกระโดดไปลงมือทำเลย ใครที่กำลังอยากจะเริ่มลงทุนในอสังหาไอมองว่าคอร์สนี้นะคะ เสียแค่หลักหมื่นนะ แต่ไอมองว่ามันคุ้มมากเลยกับการที่ได้เอาประสบการณ์ เก้า ปีเนี่ยขมวดรวมกันแล้วมาอยู่ในบทเรียนนะคะ พอเรียนปุ๊บนะคะ จบปุ๊บเอาไปลงมือทำเลย ภายใน สอง เดือนไอเก็บมาแล้วนะคะหกทรัพย์ค่ะ